สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่อยากจะนั่งคุยเป็นเพื่อนกับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็จะมีข้าวของ2ชิ้นมาให้ได้ชมนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นน้องลิงนะครับจากแบรนด์ Kipling นะครับเป็นลิงตัวสีดำๆนะครับแล้วก็ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นสายชาร์จ USB ของ Boss Hugo Boss นะครับที่ทางแบรนด์เนี่ยนะครับโดยคุณเอกซึ่งเป็น PR ของแบรนด์เนี่ยส่งมาให้ก็ต้องขอบคุณคุณเอกมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะรีวิวให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีความสวยงามมีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีนะครับเรามาเริ่มต้นจากเจ้าตัวลิงของ Kipling ดีกว่านะครับ หลายคนนะครับอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าแบรนด์ Kipling เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศเบลเยียมนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งในปี 1987 ปัจจุบันเนี่ยเขามีอายุแบรนด์อยู่ที่ 33 ปีนะครับแล้วชื่อของคำว่า Kipling เนี่ยมาจากไหนจริงๆแล้วเนี่ยมาจากชื่อของนักประพันธ์ท่านหนึ่งนะครับที่เขามีชื่อว่ารันยาร์ด Kipling ซึ่งเป็นคนที่แต่งหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งโด่งดังมากก็คือ The Jungle Book นะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามเมาคลีลูกหมาป่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็จะรู้จักในเพลงเมาคลีล่าสัตว์ใช่ไหมครับที่โด่งดังมากใน TikTok นะครับซึ่งทุกคนก็จะร้องเพลงเมาคลีล่าสัตว์กันอย่างสนุกสนานนะครับนั่นแหละครับคือเขาเอานามสกุลของคนที่แต่งเรื่องเมาคลีนะครับเพราะว่าเมาคลีเนี่ยนะครับเขาเป็นเด็กที่เติบโตอยู่ในป่าแล้วก็ถูกเลี้ยงมาด้วยลิงนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ที่เขาจะดึงเอาลิงเนี่ยให้เป็นตัวแทนของความสนุกเป็นตัวแทนของความขี้เล่นเป็นตัวแทนของความผจญภัยนะครับก็เลยเป็นสัญลักษณ์เป็นที่มานะครับก็เลยเป็นที่มาทั้งชื่อแบรนด์แล้วก็เป็นทั้งโลโก้หรือว่าเป็นเหมือนมาสคอตของแบรนด์นะครับ ในยุคสมัยที่ผมเป็นเด็กเนี่ยผมจำได้เลยว่าแบรนด์ Kipling เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดังมากนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เพื่อนคุณแม่แล้วก็พี่สาว ลูกพี่ลูกน้องนะครับทุกคนเนี่ยผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะต้องมีกระเป๋า Kipling อยู่อย่างน้อยคนละ1ใบ เป็นยุคหนึ่งที่โอ้โหทั้งบ้านทั้งเมืองครับทุกคนจะต้องมี Kipling แล้วก็ใช้ Kipling ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ดังมากแล้วก็จะมีของปลอมออกมาขายเยอะมากนะครับก็จะต้องมีการดูว่าอันไหนเป็นของแท้อันไหนเป็นของปลอมนะครับซึ่งช่วงเวลาก็ผ่านมานานมากแล้วจนถึงปัจจุบันในปี 2020 นะครับพนักงานขายก็บอกว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยทางแบรนด์นะครับเขามีการปรับดีไซน์แล้วก็กำลังจะมีการเลิกผลิตเจ้าลิงที่เป็นลักษณะคือเป็นขนๆแบบนี้ที่เป็น original ของ Kipling เลยที่ทำให้ Kipling โด่งดังแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นลิงที่เป็นลิงยางนะครับก็คือเป็น rubber แล้วก็เป็นลิงที่เป็นแบบโลหะแทนนะครับ ทำให้ผมกับคุณแม่เนี่ยมองหน้ากันเลยก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเสียดายจังเลย ที่ลิงในตำนานเนี่ยเขากำลังจะเลิกผลิตนะครับแล้วคุณแม่ก็ซื้อกระเป๋ามาด้วย1ใบเป็นสีดำลิงที่ได้ก็จะเป็นลิงที่เป็นลิงยางนะครับก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าอยากจะไปหาพวงกุญแจที่เป็นลิงแบบ original ของ Kipling เนี่ยนะครับมาห้อยกระเป๋าให้คุณแม่ซึ่งในสาขาที่ไปดูตอนนั้นคือไปดูที่ Central World ก็ไม่มีลิงเลยนะครับก็ผมก็ไปได้2ตัวนี้เนี่ยจากที่ Emporium นะครับพอไปนั่งคุยกับพนักงานขายเขาก็บอกมาเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า จะเลิกผลิตแล้วคือจะไม่มีลิงในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าชอบตัวไหนเนี่ยเกิดลูกค้าเนี่ยควรที่จะซื้อเก็บนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยซื้อเก็บมา2ตัวตัวหนึ่งเนี่ยก็จะมอบให้กับคุณแม่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวหนึ่งก็คือเก็บเอาไว้เป็นของตัวเองเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับว่าในยุคหนึ่งเนี่ย Kipling เนี่ยเคยเป็นแบรนด์หนึ่งที่โด่งดังมากแล้วตัวลิงตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของยุคมากพอถึงจุดหนึ่งที่แบรนด์เนี่ยโด่งดังจนถึงขั้นสุด วันหนึ่งเขาก็เปลี่ยนตัวลิงให้เป็นตัวลิงที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับและผมเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับที่เวลาผ่านไปทุกคนอาจจะคิดถึงเจ้าลิงที่มีลักษณะแบบนี้ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิดถึงลิงตัวหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าตัดสินใจซื้อมาเก็บไว้สักตัวหนึ่งซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมเป็นคนไม่ชอบซื้อของมาตั้งโชว์หรือว่าไม่ชอบเป็นคนที่ซื้อของมาตั้งประดับห้องอะไรเลยคือชอบซื้อมาใช้งาน แต่ด้วยความที่ราคาเขาไม่ได้แพงมากตกตัวหนึ่งประมาณ400กว่าบาทนะครับแล้วก็2ตัวเนี่ยได้ส่วนลดอีกอยู่ที่ประมาณ700กว่าบาทก็เลยตั้งใจว่าจะเอาตัวหนึ่งเนี่ยไปให้คุณแม่นะครับเพื่อไปห้อยกับกระเป๋าใบที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับจะได้วันไหนอยากจะคิดถึงลิงที่เป็นลักษณะเป็นขนแบบนี้ก็เลยจะเอามาให้คุณแม่เนี่ยห้อยนะครับก็เลยเป็นที่มาของเจ้าลิง2ตัวนี้นะครับซึ่งเขาก็เชื่อว่าลิงเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่นำโชคนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความร่าเริงความสดใสแล้วก็การผจญภัยนะครับ ในสมัยก่อนนะครับเราก็จะต้องมานั่งดูกันว่าเอ๊ะลิงของแท้ของปลอมเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูว่าเอ๊ะของแท้เนี่ยมันจะมี detail ยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าหน้าเนี่ยครับก็จะเป็นหน้าที่มี proportion สัดส่วนลักษณะแบบนี้ของแท้คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับสมัยก่อนยุคนั้นเราไม่มี YouTube นะครับแล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นเท้านะครับลิงของแท้อันนี้เป็นไซส์เรียกว่าเป็นไซส์ตัวใหญ่นะครับจะสามารถที่จะตั้งแล้วก็ยืนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อแล้วก็ไปตั้งเรียงให้เขาเนี่ยยืนอยู่ในตู้โชว์ได้อันนี้คือสิ่งแรกนะครับอย่างที่2นะครับก็คือตรงบริเวณนิ้วของเขานะครับสามารถที่จะล็อกกันได้แบบนี้นะครับ นี่ครับสามารถจะล็อกแบบนี้ได้ทั้งทางด้านหลังของแขนนะครับหรือว่าจะอ้อมมาทางด้านหน้าก็ได้นะครับก็คือจะต้องล็อกกันได้ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ น่ารักมากครับ อันที่ 3 ก็คือนิ้วจะต้อง ล็อกไปที่ปากได้นะครับนี่ถึงแม้จะแน่นนิดนึงลิงก็ต้องสามารถที่จะล็อกไปที่ปากของเขาได้เหมือนกำลังดูดนิ้วอยู่นะครับอันนี้คือ character ของเขาแล้วก็พลาสติกที่ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความทนทานนะครับแล้วก็ตรงบริเวณหูของเขานะครับลิงเนี่ยเขาจะมีหูที่เป็นพลาสติกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนที่เป็นหน้านะครับส่วนที่เป็นหูนะครับส่วนที่เป็นเท้าแล้วก็ส่วนที่เป็นมือที่เป็นพลาสติกนะครับขนเนี่ยจะมีความนุ่มนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือบริเวณ tag ตรงนี้นะครับจะมีชื่อที่แตกต่างกันตรงนี้ก็มีเรื่องเล่านะครับว่าแต่ละคนก็มีคำถามว่าแล้วชื่อของลิงของ Kipling เนี่ยมาจากไหนนะครับบางตำนานนะครับเขาก็บอกว่ามาจากการเอาชื่อของพนักงานของแบรนด์นะครับถ้าพนักงานคนไหนเนี่ยได้รับคัดเลือกให้นำชื่อของตัวเองเนี่ยมาแปะอยู่บนลิงพนักงานคนนั้นก็จะรับกระเป๋าแล้วก็จะได้รับการลาพักร้อนนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมานะครับบางตำนานก็บอกว่าเป็นชื่อของคนที่ผลิตลิงหรือว่าทำลิงนะครับแต่จริงๆลิงทั้งหมดก็คือเป็น made in China นะครับณปัจจุบันนะครับก็คือเป็นเรื่องเล่าเฉยๆส่วนตัวแล้วผมคิดว่าการที่ลิงแต่ละตัวเนี่ยมีชื่อที่ไม่เหมือนกันเนี่ยทำให้เขาเรียกว่าเกิดเรื่องราวเกิด story เกิดกิมมิคนะครับแล้วก็ชื่อของลิงนะครับก็จะเปลี่ยนไปในแต่ละ season นะครับแล้วก็จะเปลี่ยนไปตามสีของลิงนะครับโดยที่สมมุติว่าเป็นกระเป๋ารุ่นเดียวกันแต่ว่าเป็นลิงคนละสีเนี่ยชื่อนะครับก็อาจจะแตกต่างกันนะครับนี่แต่ละตัวก็จะมีชื่อที่ ไม่เหมือนกันในแต่ละซีรีส์นะครับก็จะต้องมีชื่อตรงนี้ห้อยมานะครับอีกอันนึงนะครับที่สมัยก่อนเวลาที่เขาจะสอนดูกันนะครับก็คือว่าตรงแขนของเขาเนี่ยนะครับมันจะต้องเชื่อมกันเห็นไหมครับพอเราลองดึงอย่างนี้ครับดึงข้างหนึ่งอ่ะอีกข้างหนึ่งก็จะขยับดึงข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จะขยับในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยต้องมานั่งดูลิงว่าเอ๊ะเป็นลิงแท้หรือว่าลิงปลอมนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าความนิยมก็อาจจะแบบน้อยลงจนถึงจุดที่เขาเนี่ยเลิกผลิตเจ้าลิงในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งผมเองผมยังรู้สึกคิดถึงนะครับแล้วก็ยังรู้สึกชอบนะครับก็เลยอยากจะไปตามหาน้องลิงนี้มาก็เลยได้มา2ตัวนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆในช่องท่านไหนนะครับที่เป็นแฟนคลับของ Kipling หรือว่าเคยใช้ Kipling ในอดีตนะครับ นี่แล้วก็อยากจะซื้อเก็บไว้นะครับผมว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับหรือว่าอยากจะซื้อเป็นของขวัญนะในราคาแบบ 300-400 อย่างเงี้ยครับก็เป็นลิงที่มีความน่ารักมากๆนะครับ นี่ ไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็ทุกคนเข้าถึงได้นะครับอาจจะเอาไปใช้เป็นพวงกุญแจรถเป็นพวงกุญแจบ้านนะครับหรือว่าจะซื้อมาประดับตั้งเอาไว้บนโต๊ะในห้องก็ได้นะครับก็ดูขี้เล่นแล้วก็น่ารักดีนะครับนี่ก็เลยซื้อมา2ตัวตัวหนึ่งมอบให้คุณแม่แล้วก็ตัวหนึ่งเนี่ยเก็บเอาไว้ตัวเองนะครับเผื่อวันหนึ่งผมจะซื้อกระเป๋า Kipling ใบเล็กๆนะครับแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็นลิงที่เป็น original ของเขาเนี่ยก็จะได้เอามาเปลี่ยนนะครับ นี่ ทุกวันนี้แบรนด์ Kipling เนี่ยเขาก็มีกระเป๋าแบบดีไซน์เยอะนะครับแบบให้เราเลือกหลากหลายมากนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่ดีแล้วก็ดีไซน์ก็คือดูทันสมัยแต่ผมมีความรู้สึกว่าแบรนด์เองก็ยังหาจุดอยู่นะครับว่าจะทำยังไงให้แบรนด์ของเขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ในยุคปี 2020 ไปจนถึงปี 2021 นะครับแล้ววันหนึ่งที่เขาเลิกผลิตเจ้าตัวลิงตัวนี้อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมาวิ่งหาลิงที่เป็นของแท้ก็ได้นะครับซึ่งมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับหรือวันหนึ่งเนี่ยจะกลับมาบูมอีกก็อยู่ที่ว่ายูทูบเบอร์แต่ละท่านเนี่ยจะคิดถึงกระเป๋า Kipling เนี่ยมากขนาดไหนนะครับถ้าทุกคนเนี่ยคิดถึง Kipling แล้วก็ไปซื้อ Kipling มาใช้แล้วก็มารีวิวกันคนละใบ2ใบเนี่ยก็อาจจะทำให้แบรนด์เนี่ยกลับมาบูมได้อีกนะครับในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ strategy ของแบรนด์ด้วยนะครับว่าจะมองเกมในลักษณะแบบไหนนะครับนี่ ก็น่ารักมากๆครับราคาไม่แพงนะครับ นี่ ในยุคนั้นเนี่ยคือฮิตมากนะครับแล้วก็ดังมากนะครับใครที่ผ่านยุคนั้นเนี่ยลองพิมพ์เข้ามาแชร์ดูว่าเคยมีกระเป๋า Kipling หรือว่าความประทับใจที่มีต่อแบรนด์ Kipling ณตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ซึ่งคุณแม่ผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบกระเป๋าแบรนด์ Kipling มากนะครับแล้วพอถึงวันหนึ่งที่คุณแม่ผมแบบเกษียณอายุจากการทำงานแล้วนะครับ ก็เกษียณมาหลายปีแล้วก็สุดท้ายก็กลับไปใช้กระเป๋าแบรนด์ Kipling เหมือนกับสมัยที่คุณแม่เนี่ยยังทำงานอยู่นะครับเพราะว่ามีน้ำหนักที่เบานะครับแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนรุ่นไปแล้วก็เลือกฟังก์ชันการใช้งานให้เหมาะกับ ไลฟ์สไตล์แล้วก็การใช้งานของคุณแม่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ Kipling นะ เรามาดูกันต่อที่ Boss Hugo Boss นะครับนี่ Boss เนี่ยเขาก็ส่งมาให้นะครับจะเป็นสายชาร์จที่เป็นสายแบบเคเบิลในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ความเนี้ยบเนี่ยคือเนี้ยบมากนะครับ คือ detail เนี่ยคือมาแบบเนี้ยบกริบเลยนะครับ finishing งานคือดีมากนะครับ แล้วก็ตรงหัวที่เปลี่ยนตรงนี้นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนได้เป็นระบบแบบ magnet นะครับเป็นแม่เหล็กซึ่งดูแบบโอ้โหพรีเมียมมากนะครับแล้วก็ตรงบริเวณตัวที่ล็อกสายแบบนี้นะครับก็คือสามารถที่จะ ปลดแบบนี้แต่ว่าเขาจะเย็บติดไปกับสายนะครับ แล้วก็ทำให้สะดวกเวลาที่เราเนี่ยเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้โชว์โลโก้ถึงความ Limited Edition ความพิเศษระหว่างแบรนด์รถสุดหรูนะครับเป็นซูเปอร์คาร์ของเยอรมนีกับแบรนด์เสื้อผ้าสุดหรูก็คือ Boss Hugo Boss นะครับ แล้วก็กล่องของเขานะครับคือใส่ใจในรายละเอียดมากๆนะครับ นี่ก็คือว่าเวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เขาก็เป็น magnet นะครับก็คือเป็นแม่เหล็กเนี่ยในการที่จะแบบล็อกตัวหัวจุกตรงนี้นะครับว่าให้เปลี่ยนเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมาในลักษณะก็คือเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับนี่แล้วก็มีเป็นเหมือนคู่มือมาให้นะครับ แล้วเวลาที่ เราเนี่ยเสียบไฟนะครับ ไฟของเขาเนี่ยก็จะดูแบบนี่ฮะ ดูทรงพลังมาก ดูแบบ พรีเมียมมาก ผมให้เพื่อนๆดูผ่านกล้องนะครับ ก็จะเป็น feeling แบบนี้เวลาที่เราชาร์จแบตนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่พกไปชาร์จที่ไหนก็จะรู้สึกว่าแบบโอ้โหเท่มากนะครับ แล้วแน่นอนคนก็จะถาม เอ๊ะ มันมีขายด้วยหรอ ได้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมไม่แน่ใจว่าแบรนด์เขามีขายหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะต้องมอบให้กับลูกค้า VIP หรือว่าจะต้องทำยอดซื้อนะครับ แต่ว่าเป็นของชิ้นหนึ่งที่ใช้งานได้ดี แล้วก็ใช้งานได้จริงในยุคนี้นะครับ เป็นยุคดิจิตอลที่ทุกคนเนี่ยจะต้องพกอุปกรณ์สายชาร์จต่างๆนะครับ แล้วก็เขาทำของมาได้ค่อนข้างมีคุณภาพ แล้วก็สวยงามนะครับ สมกับชื่อแบรนด์นะครับ ทั้งของ Porsche เองแล้วก็ของ Boss เองนะครับ นี่แล้วคุณเอกเนี่ยก็ส่งเป็นหนังสือมาให้ด้วยนะครับ เล่มนี้เป็น Porsche 911 Design Book นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถในตำนานแล้วก็เป็นรถในฝันของหลายๆคนนะ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆเนี่ยได้ชมคร่าวๆนะครับ นี่ ว่าเป็นยังไงบ้างเงี้ยเขาก็จะโชว์ถึงความผูกพันระหว่างแบรนด์นะครับ แล้วก็ที่มาที่ไปของงานดีไซน์ต่างๆนะครับ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่น่าจะเหมาะกับนักสะสมหรือว่าคนที่ชอบรถ Porsche นะครับ นี่นะครับ ก็จะแบ่งเป็นสีก็มีความสวยงามมีความคลาสสิกมากๆนะครับ นี่ นะครับ สวยมากครับ นี่ก็จะเป็นงานแบบสเกจแล้วเขาก็จะแบบเล่าถึงรายละเอียด detail ต่างๆนะครับ ก็เป็นเล่มหนึ่งที่เหมาะสำหรับ นักสะสมนะผมว่าเนี่ยสวยมากนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเหมือน รุ่น เก่าๆของเขาอะนะครับ ว่าที่มาที่ไปเนี่ยจนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ใครที่ชอบแบบเนี่ยครับสวยมาก เป็นแบบวินเทจอย่างเงี้ยเท่มาก คือโครงสร้างของรถเนี่ยคือคอนเซปต์เนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คืองานดีไซน์ที่ดูทันสมัยขึ้นเนี่ยครับ เราจะได้กลับไปเห็นรถ Porsche ในรุ่นแบบ เก่าๆนะ อันนี้คือสภาพสวยงามมากนะครับ ความผูกพันกับแบรนด์มาจนถึงรุ่นในยุคปัจจุบันนะครับ แบรนด์ในต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของแบรนด์มากๆนะครับในการที่จะเก็บข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาทำเป็นหนังสือ เพื่อที่จะส่งต่อ history หรือว่าเรื่องราวของแบรนด์นะครับจากรุ่นสู่รุ่นนะครับให้คนเนี่ยได้รู้สึก appreciate หรือว่าซาบซึ้งในเรื่องของงานดีไซน์ของแบรนด์นะครับ นี่ครับแล้วก็ทำออกมาเป็นหนังสือในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็น Porsche 911 Design Book นะครับ นี่ เพราะในคลิปนี้นะครับก็เลยมีของมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดู 2 ชิ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับผมจะยืมกระเป๋า Kipling ของคุณแม่เนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ชมนะเผื่อใครที่แบบ คิดถึง Kipling นะครับจะได้แบบแวะเข้าไปดูที่ร้านว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเขายังมีสาขาไหนที่พอจะมีลิงแบบนี้ขายอยู่บ้างนะครับวันหนึ่งที่เขาเลิกผลิตไปแล้วเนี่ยเราอาจจะรู้สึกคิดถึงนะครับแล้วก็ราคาเขาเนี่ยแบบจับต้องได้นะครับ ในยุคที่ Kipling ดังเนี่ยยังไม่ได้มีสินค้าแบบ street เป็นแฟชั่นที่เป็น high street หรือว่าเป็น high brand อะไรเยอะเท่าทุกวันนี้นะครับแล้วก็ยุคนั้นเนี่ยผมว่าก็ยังไม่ได้เป็นยุคที่มีโซเชียลมีเดีย นะครับเวลาที่เราหยิบมาดูปุ๊บก็เป็นเหมือนการบันทึกกาลเวลานะครับว่าณตอนนั้นที่ Kipling ดังมากๆ peak สุดๆแต่ละท่านกำลังทำอะไรอยู่นะครับและช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยเราได้มีโอกาสใช้แบรนด์นี้ไหมนะครับแล้วพอถึงปัจจุบันเนี่ยแบรนด์เขาเนี่ยตัดสินใจที่จะเลิกผลิตของที่เป็น Original Design เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมว่ามันเป็นการสอนชีวิตนะว่าทุกอย่างในชีวิตนะครับมันมีขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรที่คงอยู่ถาวรนะครับวันหนึ่งที่ช่วงเวลาผ่านไปนะครับทุกคนคิดถึงแบรนด์ก็อาจจะกลับมารีเมคใหม่แล้วก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้กลับมาใช้เจ้าลิงที่มีลักษณะเป็นขนปุกปุยแบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ นี่แล้ววันนั้นถ้าเกิดกลับมาผมก็คงจะได้เอาข้าวของหรือกระเป๋าของ Kipling เนี่ยกลับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ